สวัสดีครับพี่น้องครับคนล่าหนูทีมหนุ่มทุ่งกุลาครับวันนี้ จะพาพี่น้องมาดักหนูกันครับหลังจากที่เมื่อคืนเราไปดักที่หมายลับของเรานะครับผม วันนี้ก็จะมาดักที่หมายประจำของคนล่าหนูครับผม หมายนี้ปีที่แล้วคนล่าหนูมาเอาไปหลายรอบครับผมนะก็ได้ไปหลายสิบตัว นะครับตอนข้าวเหลืองก็เอาไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผม ใครๆดูในคลิปจะจำได้นะครับผม คลิปนี้จะมาตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวเสร็จหมดแล้วนะครับผมทีนี้จะเป็นแต่หญ้าขด ริมเป็นเป็นคลองส่งน้ำเขาเรียกว่าคลองน้ำทิ้งหัวนาครับผม วันนี้คนล่าหนูจะพาพี่น้องมา เพื่อนๆมาดักหนูนะครับผม แล้วมาดูกันครับว่าวันนี้เราจะมี หมายของเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปชมหมายแล้วก็ แล้วคอยมาคอยลุ้นกันว่าคืนนี้เราจะมี ช็อตเด็ดไหมครับเนาะ แล้วติดตามชมครับเดี๋ยวจะให้ดูหมายครับผม สภาพหมายของเราครับผม เป็นแบบนี้นะครับผม นี่ครับ คนล่าหนูก็จะดักไปตามนี้ครับ จากนู้นไปทางตรงต้นกฐินไปนู้นไปถึงไอ้ซุ้มกล้วยไม้นู่นนะครับผม นะครับแล้วก็จะ ดักไปทางนู้นแล้วก็จะเลาะไปข้างนี้ครับ ไปตรงกันคลองฝั่งนู้นครับไปข้างหลังนี่ครับ นี่ครับ ไปทางนู้นครับไปทางนู้นเลย นะครับสุดคลองนะครับเป็นคลองส่งน้ำ คลองร่องน้ำหัวนาครับผมแบบแบบนี้ครับ พี่น้องจะให้พี่น้องดูครับนี่ครับ มีน้ำตลอดทั้งปีครับน้ำไม่แห้งครับและเป็นเป็นหญ้าขนครับผม แล้วก็จะมีพวก หนูมาอาศัยอยู่ครับเพราะหนึ่งกินน้ำด้วยมีผักตลอดครับ มีหญ้าให้หนูได้กินตลอดนะครับผมแล้วจะดักไปทางนู้นครับ นะครับ เรามาดูความมั่นใจของหมายแล้วครับผมพี่น้อง เพื่อนๆจะให้ดูครับผม ไหนเนาะ นี่ครับร่องรอยการกัด นะครับนี่ร่องรอยมันนะครับผม เพื่อนๆดูไว้นะครับผมนี่ครับ หลักฐานที่ นี่ มีนี่ครับ ที่เรามั่นใจได้นี่ครับ หนูรุ่นๆครับเนี่ย สามสี่ขีดครับรุ่นเนี้ย นะผมรุ่นใหญ่ก็จะมีอยู่ครับผมดูแล้ว นี่ครับรอยมันกัด เห็นไหมครับนี่ครับนี่ เห็นไหมพี่ นี่ครับ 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 รอยใหม่ๆครับมันกัดกินครับ นะครับผม ไปเรื่อยเดี๋ยวจะให้ดูไปเรื่อยครับผมเราจะดักกันวันนี้ครับผมนี่เป็นหมายที่เราจะดักวันนี้ครับ ผมว่าชัวร์แน่นอนครับวันนี้ มีตัวแน่นอนครับผม เรามันกัดครับเห็นไหมครับ เรากัดแล้วมันคุยครับผม นี่ครับพี่น้องอีกที่หนึ่งนะครับนี่เห็นไหมครับ ขี้มัน ใหม่ๆอยู่ครับผมนี่ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมพี่น้อง คนหนูจะวางไว้ตรงนี้ครับกัน นี่รอยมันคุยมันออกมาจากท่อครับ หนูมันอยู่ที่ท่อครับเห็นไหมครับ นี่นี่ นี่ เห็นไหมครับ รอยมันกินหอยครับ นี่หมายเด็ดแล้วเลยครับหมายท่อนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ นี่ ตัวใหญ่อยู่ครับนี่ นะครับเราจะดักมันในนี้ครับ นี่ครับปากท่อนี่คือไม้เด็ดของเราครับผม ไปชมครับผมพี่น้อง เรามาลุ้นด้วยกันครับ นี่ผมจะดักไปนู่นครับ เอาละครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดักหนูก่อนนะครับพี่น้องเพื่อนๆ ถ้าเจอไม้ไอ้เด็ดๆจะถ่ายให้ดูครับนี่ครับรอยมันกัด รุ่นครับผม นี่ครับ ไปพี่น้องดักหนูกันครับผม คอยลุ้นกันครับผม พี่น้อง ไม้นี่ครับดูขี้ครับพี่น้องนี่ครับขี้ ขี้ไม่เป็นกองเลยครับผมนี่นี่ เห็นไหมครับเนี่ย รอยใหม่ๆขี้ใหม่ๆนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ นี่ครับขี้ใหม่ๆเลย มีขี้สั้นขี้ยาวครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับเพื่อนๆนี่ มันลงมากัดหญ้านี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ รอยกัดเมื่อคืนนะครับ นี่ครับ นี่กัดสั้นมันขี้กระต่ายดูก่อน ไม่ใช่ครับขี้หนูครับเนี่ยนี่ครับ ขี้มันสั้นๆนะครับเนี่ยพี่น้องดูไหม เนี่ย เป็นกองเลยครับพี่น้องเห็นไหมครับ เป็นกองเลยครับเนี่ย นี่ครับ เป็นกองเลยพี่น้องนะ เห็นไหมครับเนี่ย สุดยอดเลยครับเนี่ยหมายเนี่ย เห็นไหมครับ นะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม นี่หมายนี้ สองทุ่มมาลุ้นกัน อืม อืม จะมีตัวนะครับเนาะสองทุ่มมาลุ้นกันครับ มาลุ้นกันด้วยกันครับพี่น้องเพื่อนๆสองทุ่ม เช้าครับผมพี่น้องเพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ วัยรุ่นวัยรุ่นทั้งหลายครับผมวันนี้สวัสดีเช้านี้ คนล่าหนูสิพาพี่น้องมาเก็บกับครับผม เก็บกับเก็บหนูที่เขามาดักไว้เมื่อวานนะครับเนาะ กลับมาเบิ่งครับมื้อเช้านี้สิมีความหมานบ่เนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับผมพี่น้อง นี่ครับ หมายเฮา เป็นจังซี่นะครับเด้อเดี๋ยวไปฮอดครับเราสิให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับเนาะ เดี๋ยวมันสิสั่นนะครับเนาะ ซื่อๆอยู่พี่น้อง เพราะมันกัดนี่นะ โอ้มากว่ะลงขาวว่ะ ใส่ซุ่มไว้ซื้อครับว่าว่าสิมี หนูพุกใหญ่เขาว่าใส่อยู่ให้มันกัด กัดจนต้นตายครับผมนะ โอ้ ไปพี่น้องหลังต่อไปครับ ลงกระเด็นแล้วครับพี่น้อง แต่สิมีตัวบ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ ข้าวโพดกระเด็น แต่บ่มีตัวถือครับโอ้ยอหย่างเนาะ ปอด คือฟ้าวเนาะบัด ใช่พี่ครับผม ลั่นก่อนมันไม่แน่ โอ้ฟ้าวเลยพี่น้องเอ้ย ถึงครับปะหลังต่อไปครับ ผมใส่เป็นปลาใบเตยด้วยครับผมใบเตยที่ เพิ่นเอาเพชรแต่งตรงไหนที่ในเป็นไอ้ดอกกล้วยไม้ครับผมครับ เออผมขออนุญาต ครับผมไป มันอีกหลังนึงครับผม ครับผมคือเฮียบัดนี้พี่น้อง ครับบ่เห็นครับ ครับพ่อใหญ่หมองพี่น้องเอ้ย เฮ้ย แม่นบ่ล่ะ ครับผมไปใส่พี่น้อง โอ้เหียงน้ำ ตัวมันนะ โอ้ครับ มีตัวพี่น้องครับนี่นี่ พี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หัวเลย นี่ครับ ขออนุญาตเก็บหนูนะครับเนาะ อันตัวแรกของห้องเช้านี่ ผลงานเช้าแรกตัวแรกของเช้านี้นะครับได้พี่น้องนี่ นี่ครับผม ขออนุญาต <laughs> ว่ามันตายมันตายอีกครั้งเลย เดี๋ยว เงียเฮาซื่อๆพี่น้องเอ้ย โอ้เห็นจังหวะมันฉลาดคือว่าตัวนี้ ปะโตครับผม ซื่อๆอยู่ครับผมพี่น้อง โอ้ตัวมันฉลาดคือว่าอีหลีนะ ไปพี่น้องหลังต่อไปครับ เสียตัวน้องคู่หน้านี่นะครับผม โอ้คักกดปะ คักเลยพี่น้องเอ้ย ไม้บอก <laughs> โอ้มันบ่เข้าครับผมต้องเปลี่ยนเหยื่อใหม่พี่น้อง ก็ต้องใส่กระโพดดิบมากครับผม หรือไม่ก็เอาเงียกระปู <coughs> ให้มันขวดกินครับผมพี่น้อง ไม่เบื้องหลังนี่ครับที่ผมรีวิวให้เบื้องสุดท้ายเมื่อวานนี่ครับ ฮึ กลับเขาเปลี่ยนแปลงพี่น้องกลับกลับกลับเช็คดึง โอ้ อือหือนี่เบิ้งโอ้โตงามๆครับผมนี่ นี่นะที่ผมไปเบิ้งมาขี่หลายๆครับเนี่ย นี่ ขี่สั้นๆนี่ครับเนี่ย ได้โตแล้วครับผมนี่ สิได้ตัวเดียวแล้วมั้งพี่น้องมึงเนี่ย <laughs> ดูนี่ครับผมโอ้โตงามเลยครับผม ตัวรุ่นเดียวกันเลยครับนี่ รุ่นเดียวกันที่ได้มาจากปลาเตยครับ เฮ้ยมันยังวัดตายอยู่ นี่ครับผม ไปเนาะติดตามต่อไปครับผม เดี๋ยวครับจะมีตัวถือปะ เฮ็ดเส้นคักครับ มีตัวครับพี่น้องหลังนี้เอาอีกแล้วเอ้ย แมงน้อยครับแมงน้อยโอ้ยเนาะ น้อยแท้ตัวใหญ่ขี่ใหญ่ไปใส่เบิด ใส่ตัวใหญ่มันหูครับผมโอ้จะลูกมากครับนี่ ลูกมันครับนี่ ตัวที่สามเป็นลูกครับโอ้ย ขี่ทุ่มขี่ใหญ่ไปใส่เบิดนี่ พี่น้องเบิ่งตัวที่สามเฮาครับเศร้านี่ ไปหลังต่อไปครับพี่น้อง รู้น้ำกันครับ อันนี้ก็บ่ถือครับนี่บุญนะมันขี่มันพี่น้องเพราะมันขุด พี่น้องมึงนะ เพราะมันขุดต้องใส่ต้องมาแก้ใหม่ครับ อุตส่าห์เอาขี่ไตก่อนใหญ่ใส่พี่น้องบุญ มึงนะ หือขี่ก้อนมึงใหญ่เลยพี่น้อง บุญนะครับ มันกัดมันกัดไม่ไหมก็เกาผลกันเฮ้ยเดี๋ยว ต้องมาแก้มือไหมครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวหาแนวมาแก้มือมันไหม ไปพี่น้องรุ่นหลังสุดท้ายแล้วกันครับ เสียงหนูแลนพี่น้อง หลังสุดท้ายเป็นไงครับ หนูแลน โอ้ยคือกันครับพี่น้อง ซื่อๆอยู่เบิ่งนี่ ป๊อดมันเฮ็ดคักเถอะ ซื่อๆอยู่พี่น้องเอ้ยไป ไปเบิ่งทั้งคนอีกครับพี่น้องเดี๋ยวสี่หลังทางรถไฟนะครับ เขาเบิ่งสิคือบ่นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปลุ้นน้ำกันครับผมไป ครับผม สวัสดียังเป็นทางการเท่านั้นนะครับเด้อบัดนี้คนล่าหนูสรุปยอดผล การล่าคือมือนี้ครับผมนี่ครับ หนึ่งสองสาม สามสี่ตัวน้อยๆครับมือนี้ใส่งามก็มีอยู่นี่สองตัวนะครับอันนี้ก็ตัวน้อยๆครับผม ครับผลงานของมือนี้ครับสิบแปดลังครับผมนี่ครับ หาม่ามคำหมู่บ้านนี่ครับผมหาหม่องใส่ยาก ที่ว่ากลับจากไม้รับมานะครับก็ พยายามออกมาหาว่าเฮ็ดคลิปให้ พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ <laughs> ไปรุ่นอ่าอันนี้มีกับยักษ์มานำได้ครับเนี่ย เอามาใส่หนูใหญ่ครับเนี่ย นะครับโดยการเอาเอาหนูน้อยครับนี่ตัวนี้เสียมาเฮ็ดเหยื่อมันนะครับ <laughs> มื้อนี้ที่ไปทางไหนก็รอเบิ่งอีกนะครับพี่น้องเอ้ย เพื่อนๆพี่ๆครับผม เอ่อมีสองไม้ที่ไปครับไปพูนทั้งไกลๆหมดครับผม ตั้งไอ้ เอ่อยังก็ซอยสิบสองครับผมกันที่ไปทั้งหมดไม้หนึ่งกับไม้หนึ่งข้างทางรถไฟ ขันไปซ้ำไม้นะครับเนาะ เอ่อทางรถไฟครับผม ไปทางไหนครับมื้อนี้เดี๋ยวตัดสินใจรอผ่านสั่งกันครับ จะไปทางไหนนะครับเนาะ เอาละครับผมสวัสดีคนละหนูก็มีความหมายมาฝากพี่น้องๆเอ่อ กับพ่อได้ขวอยู่นะพี่น้องนี่ ว่าที่ขวมือเศร้าเนี่ยนะครับนี่ใหม่ๆ ตัวนี้หัวได้ตายได้ครับนี่กับนี่ตรงนี้มันครับนี่นี่ครับ มันนี้แตกแต่บ้อนตายครับคือถือขอนแจ้งครับผม นะครับ ฟาดเขานี้เลยครับนี่ นี่ ก็ดึงถอยหลังเขาปลานะครับแต่บ่ปลารู้รุ่นเดียวกันไล่ๆกันนะครับนี่สองตัวนี้ครับ นี่รุ่นๆกันนะรุ่นๆเดียวกันเลยครับ อืม ครับผมเช้านี้คนละหนูก็ สิขอตัวกลับบ้านนะจะได้เตรียมตัว เพชรหนูเราจะได้ไปหาไม้ใหม่นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับเนาะติดตามชมนะครับเด้อ เป็นกำลังใจคนละหนูก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะครับผมกดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่ได้ติดตาม แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคนล่าหนูนะครับเนาะบ่ได้ลงคลิปไปสี่หามื้อพี่น้อง พอดีก็ช่วงนั้นบ่สบายแล้วก็มีธุระนำนะครับก็ ก็เลยตกตั้งแต่วันพาใหญ่มานะครับผมหามื้อนะครับผม บ่ได้ลงคลิปก็ติดตามคลิปละของคนล่าหนูให้เบิ่งให้ได้นะครับเด้อพี่น้องครับผม จะถิ่มจะปากันได้ครับ <laughs> ทางใดก็ฝากเราก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมนะครับ ไปครับผมพี่น้อง ลากันเลยนะครับผมมื้อนี้เช้านี้ สวัสดีครับ